สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับผมเฟรม เข้าสู่เกม Age of Giants นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เล่นในมือถือแล้วมีปัญหานะครับ ผมแนะนำว่าเล่นผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า NoxPlayes นะครับ แอปนี้นะครับสามารถเล่นผ่าน PC นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเล่นเกมในมือถือผ่าน PC นะครับต้องบอกแบบนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวเกมนะครับ ตัวเกมจะเป็นแนว Action RPG ตะลุยด่านนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย สนใจนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นในคอมนะครับ PC นะครับ ก็คือสามารถเอาแอปตัวนี้ แอปที่ผม จะแปะไว้ให้นะครับ คือเกมตัวนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ 3D นะครับ 3D แบบป้องกัน อ่ะ ก็คือเป็น 3D นั่นแหละ เป็น Action RPG แบบ 3D ผสมนะครับ ผสมแบบ 3D รูปแบบ Multiplayer นะครับ ส่วนตัวเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือแล้วมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแบบภาพสวยเกินหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ละเกมก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ แอปไปเล่นใน PC ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีคอมนะครับ แรงๆหน่อยนะครับ มือถือก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็เล่นกับ มือถือไม่ได้ก็เล่นกับคอมก็ได้นะครับ ก็โหลดตัวเกม โหลดแอป NoxPlayes ไปนะครับ รับรอง ฟินแน่นอนนะครับ เอาละครับ นี่ครับ เราสามารถสั่งมีฮีโร่ออกมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ NoxPlayes ไว้ด้านล่างนะครับ โอ้โห แค่ตัวเดียวก็ฟินแล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย นี่ไงตัวเดียว โอ้โห ตายตายตาย ซื้อไม่ได้ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อัปเกรดหน่อย เสียงชนะอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ อัปเกรด ปัง เกมนี้ผมว่ามันดูธรรมดาธรรมดานะ แต่ก็โอเคแหละสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบแนว 3D นะครับ เป็นแนว 3D อ่ะ ก็กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วางฮีโร่นะ ก็สำหรับคนที่ชอบเล่นแนวแบบประมาณนี้นะ ผมว่ารับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับ สนุกดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ โอ้ สตาร์ทไม่ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ได้วะเนี่ย No gas Start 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 game yeah yeah yo มาเลย มาเลย มา อัปเกรด เพิ่ม damage เพิ่มความเร็ว โอ้โห เร็วมาก เฮ้ย เร็วมาก เอ้ย เฮ้ย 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 ยิง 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 อื้อหือ อื้อหือ เกือบไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ซอยข่อยแน่ครับ ซอยข่อยแน่ มาเลยเว้ย เฮ้ย มาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราต้องเน้นความแรงก่อนนะครับ แล้วค่อยเน้นความเร็ว มาเลย ตาย ตาย โอ้โห โอ้โห ยิงทันอยู่ ยิงทันอยู่ อ๋อ มันโจมตี เราสามารถโดนมันโจมตีได้ด้วยนะครับ มา อ่ะ ชนะแล้ว โอ้โห ง่ายได้เหลือเกิน ง่ายเกิน เอาละครับ วันนี้นะครับ ก็ขอจบเกม เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเสียงชนะนะ เสียงชนะช่างดังเหลือเกินนะครับ เอาละครับ ขอจบเกม Age of Giants ก่อนนะครับ ในวันนี้ผมเฟรมนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้ว โอ้โห พี่น่าจะมันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นเลยนะครับ ก็ฝากแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นใน PC นะครับ ไม่มีมือถือให้มีอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะมือถือไม่ได้แรงมากนะครับ ไม่ support ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน NoxPlayes นะครับ ไปลงใน PC นะครับ เพื่อเล่นเกม mobile ได้เลยนะครับ รับรองฟินแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังรองรับเกมLineage 2 ด้วยนะครับ Revolution ที่เขากำลังจะเปิดตัวนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้เสถียรมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเสถียรโคตรๆ ต้องลองไปใช้ดูนะครับ นะจะรู้เลยว่าเสถียรขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ